เออแม่ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วแม่รู้ใช่ไหมว่าต้องทำตัวยังไง
จ้ะแม่เข้าใจแล้วจ้ะลูก
ผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเรียกผมว่าลูกเรียกผมว่าเจ้านาย เดี๋ยวเบลเขามาได้ยินเข้าผมก็ซวยเอาหรอก จำไว้ด้วยนะ รู้หรือยัง
จ้ะ รู้แล้วจ้ะ
ไปเร็วๆ ผมกลับมาแล้วครับ
พี่กุ้ยทำไมกลับมาช้าจัง แล้วคนนี้ใครเหรอ
อ๋อ เขาเป็นแม่บ้านที่ผมหามาให้คุณไง นี่คุณก็ใกล้คลอดแล้ว คุณอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย ผมเป็นห่วง ผมก็เลยหาแม่บ้านมาดูแลคุณไง
งั้นก็ดีเลย รบกวนด้วยนะคะคุณป้า
ไม่เป็นไรจ้ะ เป็นหน้าที่ป้าอยู่แล้ว
ดูดูแล้วคุณป้าก็ดูมีประสบการณ์ดีนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปห้องนอนของคุณป้า
จ้ะ
ระวังด้วยล่ะ
กับข้าวเสร็จแล้วนะคะ มาทานข้าวได้แล้วค่ะ
ระวังนะ
โห มีแต่อาหารที่พี่ชอบกินทั้งนั้นเลย ป้ามาทำงานได้ไม่กี่วัน ก็รู้ใจพี่ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
อ๋อ ก่อนที่ป้าเขาจะมาทำงานเนี่ย ผมได้บอกกับป้าเขาไว้แล้วว่า เราสองคนชอบทานอาหารอะไร เอ่อป้าครับ ต่อจากนี้อาหารที่ผมชอบทานเนี่ย ไม่ต้องทำแล้วนะครับ ทำอาหารที่ดีมีประโยชน์ดีต่อสุขภาพเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้แฟนผมก็ใกล้คลอดแล้วด้วย
ได้ค่ะ รับทราบค่ะ
เออแม่ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วแม่รู้ใช่ไหมว่าต้องทำตัวยังไง
อ้าวไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวป้าเอาไปล้างเอง
ป้าเป็นคนจังหวัดอะไรเหรอคะ
ป้าเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อะ
ป้าเป็นคนจังหวัดเชียงรายค่ะ
อ๋อ หนูนึกว่าป้าเป็นคนจังหวัดเดียวกับสามีหนู
อืมไม่ใช่จ้ะ
แล้ว ที่เชียงรายป้าอยู่กับใครเหรอคะ
ป้าอยู่คนเดียวค่ะ สามีป้าตายไปแล้ว
แล้วลูกๆของป้าล่ะคะ
จ้ะแม่เข้าใจแล้วจ้ะลูก
ผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเรียกผมว่าลูก เรียกผมว่าเจ้านาย เดี๋ยวเบลเขามาได้ยินเข้าผมก็ซวยเอาหรอก จำไว้ด้วยนะ รู้หรือยัง
จ้ะ รู้แล้วจ้ะ
ไปเร็วๆ
ป้าไม่มีลูกหรอกค่ะ
แม่ แม่ แม่รีบไปกับผมเร็ว
ไปไหนลูก
ก็ส่งแม่กลับบ้านไง วันนี้เบลถามเรื่องเกี่ยวกับแม่อะผมคิดว่าเบลเขาน่าจะรู้เรื่องแล้วล่ะ แม่อยู่ตรงนี้ต่อไม่ได้แล้ว ไปแม่
เดี๋ยวแม่ขอเก็บของก่อนนะ
โอ้ยแม่ มีแต่เสื้อผ้าเก่าๆอ่ะ ไม่ต้องเก็บแล้ว เดี๋ยวผมเอาเงินให้แม่ไปซื้อตัวใหม่นะแม่ ไปเร็วแม่
ป้าคะ
เบลเรียกแล้วทำยังไงดีลูก
แม่ไม่ต้องสนใจหรอกไปเร็วๆแม่
ป้า พี่กุ้ย
ฮะ
พี่เห็นป้าไหม ฉันตามหาป้าไม่เจอ
อ๋อ ผมจับได้ว่าแกขโมยของที่มีค่าบ้านเรา ผมก็เลยไล่แกออกจากบ้านเราไปละ
อะไรนะ ไล่ออกจากบ้าน นี่พี่มีอะไรปิดบังฉันอยู่ใช่ไหม
มีอะไรเหรอที่รัก เขามีอะไรปิดบังที่รักเหรอ
พี่กุ้ย พี่พูดความจริงมาเถอะ คนในรูปเนี้ยเป็นใครกันแน่ เขาเป็นแม่ของพี่ใช่ไหม
ใช่ ที่รัก เขาขอโทษนะ ที่เขาไม่กล้าพูดความจริงกับที่รักอ่ะ เป็นเพราะฐานะบ้านเรายากจน เขากลัวว่าที่รักจะรังเกียจแม่เขาอ่ะ
นี่พี่กุ้ย การที่ฉันแต่งงานกับพี่อ่ะ ฉันไม่ได้มองที่ฐานะหรืออะไรเลย ถ้าฉันมองคนที่ฐานะ ฉันคงไม่เอาพี่มาเป็นสามี แต่การที่พี่ทำแบบนี้กับแม่อ่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกผิดหวังในตัวพี่ เพราะพี่เป็นลูกอกตัญญู และถ้าฉันรู้ว่าพี่เป็นลูกอกตัญญูแบบเนี้ย ฉันคงไม่แต่งงานกับพี่หรอก
ที่รัก ผมขอโทษนะ ผมผิดไปแล้วอ่ะ ผมไม่ใช่คน ผมไม่ใช่คน ผมไม่ใช่คนอะที่รัก
นี่พี่กุ้ย พี่กุ้ยฟังหนูนะ แม่เขาเลี้ยงเรามาจนโต แต่วันเนี้ยพี่กลับรังเกียจแม่ตัวเอง กลัวว่าแม่จะทำให้พี่ต้องขายหน้า เนี่ยน่ะเหรอ ลูกที่แม่ต้องลำบากเลี้ยงมาจนโตอ่ะพี่
ที่รัก ผม ผม
ผมอะไรอีกล่ะ ทำไมไม่รีบไปตามแม่กลับมาล่ะพี่
ครับ แม่ แม่ครับ ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมเป็นลูกอกตัญญู ไม่ดูแลแม่และยังรังเกียจแม่อีก
ไม่เป็นไรนะลูก
แม่ครับ เรากลับบ้านกันเถอะ ต่อจากนี้ไป ผมจะเป็นคนดูแลแม่เองครับ